สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็คือวันนี้ ผมจะมาสอนวิธีการปลดล็อก Unlockbootloader นะสำหรับ Poco F สาม หรือว่า Mi อะไรพวกนี้นะ เมื่อเราซื้อมาแล้วเนี่ย ใครที่ต้องการที่จะรูทเครื่องนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการปลดล็อก Bootloader นะ เป็นเหมือนกับการปลดล็อกเพื่อเข้าสู่ Fast Boot แล้วก็ประมวลผลพวกซอฟต์แวร์ ทำให้เราสามารถลงรอมใหม่หรือว่าทำการรูทเครื่องได้นะครับ ซึ่งถ้าเราทำไม่เป็นเนี่ยไปถามช่างเนี่ยการปลดล็อก Bootloader เนี่ยจะเสียเงินประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทนะ อันนี้ยังไม่รวมการรูทเครื่องนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยรวมรวมการปลดล็อก Bootloader แล้วก็การรูทเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทเลยนะ ซึ่งผมจะมาสอนมันง่ายมากๆนะครับ ยังไงก็ลองทำตามดูแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อโทรศัพท์มาใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Poco เอ็กซ์ ที Pro Poco F สาม หรือว่า Mi สิบ T Pro Mi สิบเอ็ด T Pro อะไรพวกนี้นะ คนที่วิ่งงานเนี่ยซื้อพวกนี้มาจะทำการรูทเครื่องแล้วปลดล็อกอะไรพวกนี้ครับ มันจะส่งผลทำให้ประกันน่ะประกันของตัวเครื่องเนี่ยขาดขาดแน่นอนนะครับ หรืออาจจะมีวิธีการกลับรอมเดิมอะไรพวกนี้เพื่อต่อประกันนะ แต่ว่าการวิ่งงานเนี่ยอย่าเสียดายโทรศัพท์มากนะครับมันอาจจะต้องใช้แค่หนึ่งปีต่อหนึ่งเครื่องอยู่แล้วนะ เพื่อจะอยู่ในวงการนี้ต่อไปนะครับ ซึ่งโทรศัพท์เนี่ยเมื่อเราใช้งานใช่ไหมออกไปรูทเครื่องแล้วเอาไปกดงานเนี่ย การโดนแดดการโดนความร้อนเนี่ย มันจะส่งผลทำให้เครื่องมันช้ำนะครับ มันร้อนจัดระเบิดหรืออาจจะไหม้ได้บอกบอกก็คือ โทรศัพท์เกิดการหน้าจอ burn นะครับ หน้าจอ burn เครื่องร้อนบอร์ดไหม้ เป็นเรื่องปกติที่เจอของโทรศัพท์ของพวกพี่ๆ Delivery นะ โอเค พูดกันแค่นี้แล้วกันนะครับ ผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ Poco F สาม นะ มือหนึ่งแกะกล่องเลยนะครับ ฉะนั้น Poco F สาม เครื่องนี้ตั้งใจจะใช้แค่หนึ่งปีเท่านั้นนะ ก็จะเปลี่ยนรุ่นเป็นอีกรุ่นถัดไปนะครับ แต่หรืออาจจะอยู่ไม่ถึงก็ไม่รู้แล้วแต่ดวงเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำการปลดล็อก Bootloader เลย โดยไม่ต้องเสียตังค์นะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องมีต่อไปนี้ก็คือนะครับหนึ่งโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะครับ เครื่องที่เราจะทำการปลดล็อกนะสองครับ พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กนะสามก็สาย ยู เอส บี นะครับ สาย ยู เอส บี ที่เสียบกับโทรศัพท์นะ ขั้นแรกนะครับเข้าไปที่บัญชี MIUI นะเลื่อนไปแบบนี้ เข้าที่ตั้งค่านะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็บัญชีมี่นะครับ นี่นะ จากนั้นก็ถ้าคนที่ผมแนะนำนะให้สมัครผ่านบัญชีหมายเลขโทรศัพท์ไปเลยมันจะง่ายนะครับ ก็สร้างบัญชีใหม่ หรือว่ากดที่หมายเลขนะ ผมใส่เบอร์ของผมไปแล้วกัน กดลงชื่อเข้าใช้นะครับ พยายามจำหมายเลข Mi ไอ ดี นี้ไว้นะครับ เลขนี้นะ หรือว่าจำเบอร์โทรศัพท์ไว้ ทางที่ดีก็คือแคปไว้นะครับ แล้วก็ฝากไฟล์ไว้ที่ Messenger Facebook หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากไปที่ Facebook ของผม โอเคครับ เมื่อสมัคร Mi Account เสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะ แล้วก็ เลื่อนเครื่องมาข้างบน กดที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ นี่นะ แล้วก็กดที่เวอร์ชัน MIUI รัวๆนะครับ จนมันขึ้นว่าคุณเข้าสู่โหมดนักพัฒนา นะครับ จากนั้นก็ back กลับไปครับ โอเค ผมหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ตรงนี้นะ ว่านักพัฒนา มันก็จะรวดเร็วนะครับ นี่นะครับ เราก็กดตัวเลือกโหมดนักพัฒนานะ เข้าไปนะครับ ให้กดปลดนี้นะครับ การปลดล็อก โอ อี เอ็ม นะ ให้เรากดเปิดนะครับ ตอนแรกมันจะปิดอยู่นะ ถ้าคนที่ยังไม่เปิดนะ กดปิด กดเปิดนี้นะครับ เปิดใช้งาน จากนั้นเลื่อนลงมาอีกนะครับ มาที่การแก้ไขข้อบกพร่อง ยู เอส บี กดเปิดนะครับ แล้วก็ฉันตระหนักถึงความเสี่ยงติ๊กถูกตรงนี้นะ รอสิบวินะครับ กดตกลง เลื่อนลงมาข้างล่างอีกนะครับ สถานะการปลดล็อกมี่นะครับ กดเข้าไป นี่นะครับ มันก็จะขึ้นนี้ให้เรากดตกลง แล้วก็กดเพิ่มบัญชีและอุปกรณ์นะครับ ให้แล้วถ้าใครที่เปิด Wi-Fi อยู่ เขาจะให้ปิด Wi-Fi นะ ผมกดเพิ่มบัญชี มันก็จะขึ้นกำลังเตรียมความพร้อม เสร็จแล้วก็กด มันก็จะเสร็จ ถ้าเสร็จแล้วนะครับ มันจะกดว่า มันก็จะพูด มันก็จะเขียนว่าเพิ่มเรียบร้อยอย่างเมื่อกี้นะครับ โอเค ต่อไปก็ เสียบสาย ยู เอส บี นะครับ กับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ เลือกถ่ายโอนไฟล์ นี่นะครับ มันจะขึ้นมาที่ พี ซี ของเรานะครับ จากนั้นนะ ก็ดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า Mi Flash ทู นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง Setup ไว้ให้นะ เพื่อนๆก็โหลดมาใช้ได้เลยนะครับ ก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะ เมื่อเสียบแล้วนะครับ มันจะเข้า มันก็จะขึ้นข้อมูลมือถือแบบนี้นะ เราก็ไปที่ Mi Unlock หัวข้อที่สองนี้นะครับ กดเข้าไป ปั๊บ ก็จะขึ้น Unlock ทู นะครับ เป็นแบบนี้นะ ให้เราถ้าใครที่มีรหัสมีอยู่แล้วนะ ให้เรา sign out ก่อนนะครับ ตรงนี้นะ sign out โอเค เมื่อ sign out เสร็จแล้วนะครับ ให้ sign in เข้าไปใหม่ตามรหัสที่เราลงทะเบียนไว้กับมือถือเครื่องนี้เมื่อกี้นะครับ ใครที่เปลี่ยนเครื่องมาหรือว่ามีรหัสอะไรก็ทำลองลองจำรหัสลองดูรหัสของตัวเองนะครับ โอเค เราก็ไปดูว่ารหัสเนี่ยมันตรงกับที่เรา ลงทะเบียนไว้เมื่อกี้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะ หกห้า ศูนย์หนึ่งสามโอเค ตรงกันนะครับ ให้เลข Mi ไอ ดี Account นี่มันตรงกับ Mi ใน ในซอฟต์แวร์โปรแกรมนี้นะครับ เมื่อเราดูว่าตรงเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะให้เรากดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้นะครับ เราก็กดที่ Reboot แตะที่ Reboot นะครับ จากนั้นเครื่องมันจะดับนะ กำลังจะ Reboot ให้เรากดลดเสียงค้างไว้นะครับ กดลดเสียงนะ กดค้างไว้เลย มันก็จะขึ้นคำว่า Fast Boot นะครับ อันนี้เป็น M I U I สิบสาม นะ มันก็เลยจะขึ้นเป็นตัวแบบนี้นะ ส่วนใครที่เป็นเวอร์ชันสิบสอง มันก็จะเป็นรูปหุ่นยนต์นะครับ เสียบกำลังเอาสาย ยู เอส บี เสียบตูดนะครับ โอเค มันก็จะ เมื่อเรากดเข้า Fast Boot นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นเลขเครื่องแบบนี้นะ สถานะดูที่สถานะนะครับ ก็คือตอนนี้เครื่องยังล็อกอยู่นะครับ นี่นะ เราก็กดเช็คนะครับ เช็คนะ จากนั้นก็กดที่ Unlock นะครับ โอเค เมื่อทำได้แล้วนะครับเอา เมื่อทำถูกต้องตามขั้นตอนทุกอย่างนะครับ มันก็จะขึ้นว่า please unlock หนึ่งร้อยหกสิบแปด hour later นะครับ ก็คือ อีกเจ็ดวันนะครับ อีกเจ็ดวันนะ เครื่องนี้ก็จะถูกทำการเอ่อปลดล็อกนะครับทำการปลดล็อกนะ อีกเจ็ดวันนะ เราก็ มาทำซ้ำขั้นตอนนี้ใหม่นะครับ แบบนี้เลย เราถึงจะทำการรูทเครื่องหรือว่าเปลี่ยนรอมใหม่ได้นะครับสำหรับเครื่อง Poco Redmi นะครับ แล้วก็ Xiaomi นะ เออ ก็ ลองดูนะครับ เมื่อทำเมื่อมันขึ้น Please Unlock หนึ่งร้อยหกสิบแปด hour later แบบนี้นะครับ คือถูกต้องนะ แต่ถ้ามันขึ้นว่าเป็นแบบว่า เป็นคำอื่นที่ไม่ใช่อันเนี้ย ก็คือ ต้องทำใหม่นะครับ ลองตรวจสอบ Mi Account ว่ามันผิดหรือเปล่านะ ว่าขั้นตอนไหนมันผิดไปอะไรยังไงนะครับ ก็ลองดูก่อนนะ ให้ต้องมันมันต้องขึ้นแบบนี้นะ โอเค จากนั้นก็กด เปิดปิดเครื่องนะครับ โอเค โทรศัพท์ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ รออีกเจ็ดวันถึงจะปลดล็อกได้นะครับ ในระหว่างนี้นะครับ ในระหว่างเจ็ดวันนี้นะครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ พยายาม คือห้ามอัปเดตเวอร์ชั่นต่างๆนะครับ ห้ามอัปเดตเลยนะ ถ้าอัปเดตก็จะไม่สามารถ ถ้าอัปเดตนะครับก็จะไม่สามารถปลดล็อกได้นะ ห้ามอัปเดตเลยนะครับ หาวิธีการปิดการอัปเดตเองนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจปิดตรงไหน เพิ่งเคยเล่น M I U I นะครับ แล้วก็เจ็ดหลังจาก เจ็ด วันนี้นะครับ ก็พยายามเขาเรียกว่าอะไร สำรองนะครับ backup ข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพเกมหรือว่า หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราลงทะเบียนไว้นะสำรองข้อมูลให้หมดนะครับ เมื่อครบ เจ็ด วันแล้วเรามาทำการ unlock อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ข้อมูลทั้งหมดในมือถือก็จะหายไปเลยนะครับ รวมถึงการเปลี่ยนรอมใหม่ๆด้วยนะ มันจะทำให้รูปภาพ Messenger หรือว่าข้อความต่างๆของเรานะครับ หายไปหมดเลยนะ เพราะฉะนั้น backup ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอีก เจ็ด วันมาดูกันวิธีการปลดล็อก ขั้นต่อไปนะครับ ก่อนที่จะทำการทำ ROM ก่อนที่จะลงรอมโมนั่นเองนะครับเพื่อนๆ